ตัวนี้ตัวเติมตัวนี้ตัวถ่าย เราก็สตาร์ทเครื่อง แก๊กแรกแล้วเร่งไปที่สีเหลือง
สีเหลืองก่อน
แล้วเราก็สตาร์ทเลย จะดูดน้ำแล้วเราก็ไม่เร่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าดูดแล้วส่งภาพเลย ก็ใกล้ๆเงี้ยเร่งได้เต็มที่แต่เนี้ยส่งขึ้นมาก็ไปเรื่องได้แค่นั้น ถามว่าเร่งได้ไหมก็เร่งได้แต่มันก็ไกลอ่ะ มันก็แค่นั้น
อ๋อก็อยู่ประมาณสีเขียวกับสีเหลือง
โยนลงนู่นได้เลย